แต่ท่านอธิษฐานไว้ว่า จะเข้านิพพาน พร้อมกับ พระศรีอริยเมตไตร บอกที่อยู่เนี่ยอธิษฐานจิตอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นวันวันวันหนึ่งคืนหนึ่งกิจวัตรนั่นก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากนั่งสมาธิก็เดินจงกรม แล้วก็ไปบิณฑบาตมาเลี้ยงพระ แล้วก็บางชุดพระก็เข้าไปเรียน พอชุดพระออกฤาษีเข้าเรียน โยมก็บอกว่าเห็นได้เห็นฤาษี ที่เข้าไปเรียนแต่จะไม่เรียนปนกัน ฤาษีไม่ได้นุ่งหนังสัตว์บอกว่าแต่งชุดขาวมุ่นมวยผม แถวตรงชายแดนพม่าต่อ จีนทิเบตอินเดียตรงนั้นมีจะมีอยู่ พวกนี้ก็ไม่รู้ไปเอาบาตรชนิดนี้มายังไงก็ไม่รู้ ฤาษีก็มาเรียน หมดชุดฤาษีก็ ชุดอุบาสกอุบาสิกาเข้าไปเรียน เป็นชุดชุดภูมิบุญ เสร็จแล้วโยมก็ถามว่า มีเวลาว่างมาไหมเนี่ยที่ ที่ปู่ไม่ได้สอน บอกปู่ไม่เคยว่างจากการทำความดีเลย พอหมดมนุษย์ก็เทวดา สอนเทวดา คนเนี่ยถ้าท่านอยากจะมาหาปู่อีกนะ ให้ทำอย่างนี้ท่านก็แนะให้ แล้วหลวงพ่อจะบอกให้ทีละองค์ <laughs> ไม่บอกที่สาธารณะ <laughs> แต่ว่าต้องเคยทำบุญกับปู่ถึงจะมาเพราะใครก็อยากจะมาหาปู่ทั้งนั้น แต่ก็ไปไม่ถึงเขาตายกันก่อน เป็นอย่างนั้น บอกดูท่านแล้วก็ไม่อิ่มไม่เบื่อ หน้าอิ่ม หน้าอินเดียนี่แหละ คิ้วโก่ง จมูกไม่โด่งมาก ปากสวย ผิวขาว แต่หูนี่สิ หูหูนี่ยาน บอกไอ้ตรงตุ้มหูนี่ยาน ยานเกือบถึงกลางคอนั่นแหละ บอกจะมีไอ้แปลกๆไอ้ตรงเนี้ยหูยาน และเดินเบา เวลานอนท่านก็นอน แบบสีหไสยาสน์ หันหน้าออกไปทางโพรง โพรงนั้นหันหน้าไปทางตะวันออก ส่วนพระที่ไปเรียนก็ เวลาจำวัดก็ เยื้องไปทางปลายเท้าเยื้องเยื้อง เยื้องปลายเท้า แต่ว่าไม่มีใครกล้าถามสัก องค์หนึ่งว่า ทำไมท่านอายุยืน บอกมันก็แปลกไม่มีใครกล้าถาม ว่าทำยังไง แล้วบางทีท่านก็เล่าให้ฟังบอก บางทีพระ ที่ได้กสิณ มีอภิญญาเข้ามาหา แต่ว่าได้บางข้อ มาถึงก็ มาแสดงฤทธิ์ให้ปู่ดู ทำนู่นทำนี่อะไร พระลง พระลงก็ถามแล้วปู่ทำไง ปู่ก็เฉยๆแล้วปู่ก็บอกไปว่าเป็นบุญตาของปู่ที่ได้เห็นท่านว่านะ ถ้าองค์นี้ทำด้วยกสิณนี้ใช่ไหมองค์นี้ทำอย่างนี้ใช่ไหมองค์นี้ทำอย่างนี้ใช่ไหม ปู่ทำมาแล้วแต่มันไม่ได้เรื่อง สู้ ศูนย์กลางกายเนี่ย เหนือสะดือสองนิ้วไม่ได้ท่านว่างั้น ตรงนี้ดีนักทีเดียว เนี่ยปู่ท่านยืนยันเหมือนหลวงพ่อวัดปากน้ำเลย ตอนสมัย อายุท่านสี่สิบเศษ มีพระธุดงค์ออกมาจากป่า ห่มกลักมาเลย ก็มาสนทนากับท่านในเรื่องอย่างเงี้ย หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านก็บอกท่านก็เรียนผ่านมาหมดแล้วมันก็ไม่ได้อะไร แล้วท่านบอกสัมมาอรหังนี่นัก ไว้ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่ดีที่สุดเลย เป็นหนทางไปสู่มรรคผลนิพพาน พูดเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนี่จะหนทางปฏิบัติของเรานี่ก็เหมือนกันการคลองจีวรเราไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย เหมือนกันหมด เวลาบิณฑบาตก็คลองอย่างนี้ เพราะท่านได้ อายุยืนยาวได้อยู่เห็นมาตั้งแต่สมัย พุทธกาลเรื่อยมา นี่ตามท่านว่านะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แบบแผนอะไรต่างๆ คิดว่าท่านรักษาเอาไว้อย่างดีทีเดียว แล้วสิ่งที่ท่านสอนอันดับแรกก็เกี่ยวกับเรื่อง การขบฉันอาหาร ท่านสอนมาก แล้วก็สอนเรื่องพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารสี่ และหลังจากนั้นท่านก็สอน ให้วางใจเบื้องต้นที่ฐานที่หนึ่ง เรื่อยไปจนกระทั่ง ที่ตั้งสุดท้ายของการทำสมาธิคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วท่านก็ยืนยันว่าการไปนิพพานนั้นไม่ยาก แต่พระไม่ค่อยจะเข้าใจกัน ไปทำของง่ายให้มันยาก แค่วางใจให้เป็นกลางๆไม่ยินดียินร้ายอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ไปสู่หนทาง ของ อ่าไปสู่อายตนะนิพพานได้ ท่านก็บอกว่าท่านก็ได้มีบุญเห็น มะม่วงหิมพานต์ในโตขนาดเนี่ยท่านบอกมันเล็กลงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนี้มันโตแค่ไหนจ๊ะมะม่วงหิมพานต์ เออถ้าบอก คนก็เล็กลงไปเรื่อยๆของก็เล็กลงไปเรื่อยๆเขาบอกมันก็จะลบล้างค่าฟันอย่างเนี้ย ปู่คงจะได้มีบุญได้เห็นเขา ลบกันอะไรต่ออะไร มนุษย์ก็จะลบล้างค่าฟันกันมันห่างธรรมะ เนี่ยท่านได้เห็นของท่านบอก แต่ก่อนพวกฤาษีต่างๆ ใช้บาตรทำด้วยอย่างเนี้ย นี่หลวงพ่อก็ถามต่อไปแล้วฝาบาตรทำด้วยอะไร บอกมันคล้ายๆหนังสัตว์หรืออะไรก็ไม่รู้ มันคล้ายๆหนังสัตว์ หุ้ม บอกเวลาเดินถือแล้วสวย บาตรดำมุ่มเลย เราก็คงโชคดีได้เห็น มะม่วงหิมพานต์โตแค่ไหนเจ้าเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้ายืนต่อไปคงได้เห็นขนาดสอยมะเขือแล้วมันยืนสอยมะเขือ <laughs> อ่ะมาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวนั่งธรรมะกัน ตั้งใจ ให้ดี ขึ้นขึ้นไปดอย คราวนี้ก็ มีเรื่องเล่าค้างอีกหน่อย เรื่องเล่าค้าง พูดถึงการเดิน หลวงปู่องค์นั้นท่าน ท่านไม่อนุญาตให้เดิน ข้างนอก โพรงต้นโพ ก็ถามทำไมล่ะ ท่านบอกว่ามันมีอันตราย อันตรายจากสัตว์ร้ายแล้วไม่เท่าไหร่ แต่จากดินฟ้าอากาศนี่มาก เพราะว่าที่นั่นบทเวลาหนาวก็หนาวจัดบทร้อนก็ร้อนจัด ร่างกายของเรานี่ มันจะทนไม่ค่อยได้ ท่านว่างั้น เคยมีพระเวียดนามไปตายมรณภาพที่นั่น อาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงมาก่อนและกลับไป อยู่ปฏิบัติกับท่าน ท่านบอกว่ายังเผาฌาปนกิจเท่านั้นแล้วก็ ยังเก็บอัฐิเอาไว้เลย เพราะฉะนั้นท่านจะให้เดิน ที่ไปโพรง ต้นโพที่มีเนื้อที่ กว้างขนาดห้าหกสิบคนนั่งสบายๆเกี่ยวเรื่องอากาศเป็นสำคัญ ท่านบอกว่ากายมันคุมจิต จิตก็คุมกาย ร่างกายแข็งแรง จิตใจก็แข็งแกร่ง มันประกอบกัน เรื่องดินฟ้าอากาศที่สำคัญ บนเขาใหญ่นี่ก็ต้องระวัง นะจ๊ะ ต้องระวังให้ดีแล้วเวลาเดินจงกรมของท่านท่านบอกว่า ไม่จำเป็นต้อง ท่านไม่ได้แนะนำให้เอามือไว้ข้างหน้าหรือไขว้ไว้ข้างหลัง บอกเดินอย่างธรรมดาธรรมดาสบายสบาย เปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งมาเดิน แต่ต้องมีสติ คือเอาสติไว้ภายใน ให้รู้ตัว แล้วเริ่มเดินช้าๆเดินช้าๆแล้วก็ค่อยๆเดินให้เร็วขึ้น การไปทัศนศึกษาหลวงพ่อมันก็ ปกติ ธรรมดา ควรมุ่งการปฏิบัติธรรมมากกว่า เพราะว่าต้นไม้หลวงพ่อมันก็เหมือนกันมีต้นไม้มีเขา บางครั้งก็เจอสัตว์ป่าคล้ายๆอยู่ในเขาดินอย่างนั้น <coughs> อยู่ในเขาดินยังเจอมากกว่า เจอทาก เพราะนั้นไปตั้งหาที่ลื่นลม สมัยพุทธกาลพอ บิณฑบาตเสร็จ ได้มา เจอที่ลื่นลมที่ไหนก็ แวะพัก พอฉันเสร็จ คอยให้อาหารย่อยสักนิดหนึ่ง ฉันพอประมาณกะคะเนสี่ห้าคำที่อิ่มให้ดื่มน้ำ และท่านมักจะแนะนำให้ดื่มน้ำในบาตรนั่นแหละน้ำล้างบาตร ดื่ม แล้วก็ พักผ่อนสักพัก พออาหารมันย่อยดีแล้วก็เริ่ม ทำภาวนา เริ่มทำภาวนา ทำความเพียรไปเลย แต่ของท่านเริ่มท่านท่านสอนอย่างนี้นะ แต่ตอนสุดท้ายเหมือนกัน มาลงที่เดียวกัน ท่านบอกว่าเราเป็นเจ้าของ ของเราจริงๆนั้นมันอยู่แค่ ลมหายใจเข้าออก เขาเรียกกายสังขาร ลมหายใจเข้าต้องนั้นไม่อย่างเรา ตามปกตินี่มันวิ่งเข้าวิ่งออก จับไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นเลยไม่เจอตัวจริง ท่านให้เอาสติจับ นี่หลวงปู่นี่สอนนะ จับลม พอจับได้ลมมันจะหยุด มีอาการเหมือนไม่ได้หายใจ ลมมันนิ่ง แล้วสมาธิก็เกิด พอสมาธิเกิดปัญญามันก็ตามมา คนขั้นใช้แบบอานาปานสติ อานาปานสติแปลว่าสติจับลมหายเข้าออกให้มันอยู่ จับให้อยู่ พอจับพอลมหยุดใจก็หยุดพอใจหยุดดวงธรรมก็เกิด โดยเริ่มต้นท่านเริ่มจากปากช่องจมูกก่อน พอคล่องแล้วก็เลื่อนไปฐานที่สอง ฐานที่สามกลางกักไล่เรื่อยมาเลย ท่านบอกว่าที่ตั้งสุดท้ายของสมาธิ ที่เป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานไปสู่ นิพพานนั้นน่ะ อยู่กลางตัว เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้ว สองนิ้วมือ เออมันมายันกันนะ เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ แล้ววันนี้แปลกอย่าง ท่านเมตตานันโทท่านส่งจดหมายมาถึงหลวงพ่อ ท่านแปล พระไตรปิฎกฉบับภาษาจีน ที่เขาถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษ และแปล ส่งมาให้หลวงพ่อ ในวาระวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อ ว่ามีฉบับภาษาจีนก็แปลเอาไว้ กล่าวถึงธรรมกายภายใน และก็กล่าวถึง ฐานที่ตั้งของดวงจิต ของใจฐานสุดท้าย ที่บังเกิดพุทธภาวะหรือธรรมกาย ที่ศูนย์กลางกาย เหนือสะดือสองนิ้วเหมือนกัน ที่เดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นที่เราปฏิบัติอยู่นี่มันถูกต้อง มันยัน ยันหมด ดังนั้นเวลาไปทัศนศึกษาเนี่ยหลวงพ่อว่า เอาเป็นแบบไปธุดงค์ พอฉันเสร็จแล้วก็เตรียม อาหารไปเผื่อไปเพลตรงไหนก็แล้วแต่ระหว่างทางก็ เดินจงกรม นะจ๊ะ เดินไปไปชมนกชมไม้อย่างนั้น ที่ไหนก็ได้เหมือนกัน แล้วนกเขาที่ร้องเพราะสุดในโลกอยู่วัดเรา ไปฟังเพราะ ของกูของกู ธรรมะของกู อะไรลองกัน ลองเพราะให้สุดอยู่ในวัด แล้วจะไปดูนกดูอะไร ดูธรรมะภายในแต่ละเปลี่ยนบรรยากาศ จากท้องไร่ท้องนาท้องทุ่ง แล้วก็ไปอยู่บนดอยเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมะ เดินไปภาวนาไป สมาธิที่เกิดขึ้นระหว่าง การเดิน เป็นสมาธิที่ตั้งมั่น อยู่ได้นานก็ขนาดเราเคลื่อนไหวกายแล้วมันยังอยู่ได้ ระหว่างตัว จะตั้งมั่นและดีซะด้วย ฉะนั้นให้ทำอย่างนั้น แล้วพอเจอสถานที่ลื่นลมคือเจอ ที่อากาศดีๆสดชื่น สิ่งแวดล้อมพอเหมาะไม่หนาวไม่ร้อนเกินไป ที่สบายเป็นสัปปายะแล้วก็นั่งกันแยกย้ายกันนั่งอย่าไปคุยกันนะจ๊ะอย่าคุยกัน เพราะเรามีเวลา อยู่ในเพศของสมณะไม่กี่วันนี่หลวงพ่อพูด กับพระ ธรรมทายาทนะจ๊ะ เราจะต้องตั้งใจ ฝึก ปฏิบัติกัน แล้วก็ตั้งใจเอาจริงเอาจังเลย อันที่จริงมีบุญมากๆนะพวกเรา รู้ว่าหนทางไปสู่อายตนะนิพพานอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องถือว่ามีบุญมาก มากทีเดียว แล้วรู้แล้วฐานที่เจ็ดเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเป็นทางสู่ อายตนะนิพพาน เพราะนั้นเหลืออย่างเดียวคือเราเร่งทำความเพียร ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงอริยบทเปลี่ยนแปลงสถานที่ฝึกฝนอบรม เอาให้ได้อยู่บนดอย พระพี่เลี้ยงที่ ร่วมขบวนไปนะจ๊ะยังไงช่วย เป็นพี่เลี้ยงแนะนำอย่างนี้ อย่าไปแนะนำอย่างอื่น การบวชคราวนี้จะได้สมปรารถนากันทุกๆองค์ เพราะแต่ละองค์ก็มีกุศลศรัทธากันทั้งนั้นอยากจะ มาบวชเพื่อจะได้มีโอกาสว่าง จากภารกิจจากการศึกษาเล่าเรียน มาศึกษาธรรมะภายใน แสวงหาของจริงที่อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และจะมีความสุขทีเดียวแม้จะบวชช่วงสั้นแค่ไม่กี่วัน อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็มีความสุข เมื่อเราลาสิกขาไปแล้วนึกย้อนหลัง ตอนที่เรามีชีวิตเป็นนักเรียนเป็นนิสิตนักศึกษา ช่วงซัมเมอร์เราได้ใช้เวลาที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ซึ่งน้อยคนในโลกนี้จะมีโอกาสได้อย่างเช่นเรา คือได้มีโอกาสมา ศึกษาธรรมะ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ได้มีโอกาสเดินธุดงค์ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ทั้งในท้องทุ่ง ที่กว้าง กับบนภูเขาอะไรอย่างนั้นในป่าในเขา <coughs> และยิ่งเราได้รับผลของการปฏิบัติธรรม ภายในมีความสุขสดชื่นภายใน เราระลึกนึกถึงเราจะได้มีความปิติมีความเบิกบาน ว่าการบวชที่ผ่านมานั้นน่ะคุ้มค่าจริงๆเลย คุ้มเกินคุ้ม ที่เราได้ สละทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งใจมา ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า อันนี้มันเป็นความปิติเป็นความภาคภูมิใจ แต่ถ้าหากเราไปแค่ทัศนศึกษานั้น นึกทีไรเราก็จะเสียดายโอกาส เสียดายเวลา ซึ่งในช่วงที่เราลึกนึกย้อนหลังเป็นช่วงที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้ว นึกย้อนหลังไปสิบปีที่แล้วเราเป็นธรรมทายาทรุ่นที่สิบ หก ตอนนั้นเราอาจจะสี่สิบปีห้าสิบปี ความแข็งแรงมันเสื่อมไปเรื่อยๆแล้ว โอกาสเราจะเสียดายโอกาสเรารู้อย่างนี้ตอนช่วงนั้น เราเอาจริงเอาจังซะก็ดี ไอ้ความรู้สึกเสียดายกับเสียใจมันจะได้ไม่เกิดขึ้น แต่จะมีความปิติกับภาคภูมิใจเป็นรางวัล ทุกครั้งที่เราระลึกนึกถึง ช่วงการบวชแม้เป็นช่วงสั้นก็ตาม เพราะฉะนั้นพระพี่เลี้ยงทุกองค์ ต้องช่วยกันประคับประคองกันให้ดีนะจ๊ะให้ดี ให้นำไปสู่เส้นทางธรรมเป็นตัวอย่างที่ดี กับ พระ ธรรมทายาทรุ่นน้องๆตามธรรมวินัย จึงถือว่าเป็นน้อง น้องชาย คอยดูแลให้ดี <coughs> ปฏิบัติกัน และจะมีความสุข จะได้รู้จักว่า ความสุขเป็นอย่างไรความสบายเป็นอย่างไรจะรู้จักกันตอนนั้น ชาวโลกรู้จักแค่สะดวก แต่สบายเนี่ยไม่รู้จักอะ คือสะดวกแค่ไปมาสะดวกคิดอะไรเนี่ยสะดวกนิดหน่อย แต่เรื่องสบายเนี่ยไม่รู้จักหรอก ชาวโลกไม่รู้จักเลย สบายเนี่ยเป็นยังไง เอาว่าตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย เรื่อยมาจนกระทั่ง บัดนี้ มีแต่บางช่วงมันสะดวกแค่นั้นเอง พอแค่คลุกคลิกไม่ถึงกับคลุกคลัก ความสบายมันมีอยู่ภายในตัว อยู่ที่เดียวในโลกคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าใจของใครยังไม่ไปถึงเท่านั้นยังไม่รู้จักคำว่าสบาย นี่ยังไม่ได้พูดถึงความสุขเลยนะเอาแค่สบายมันโปร่งมันโล่งมันเบา แล้วรู้ว่าอ๋อสบายมันมีอาการอย่างนี้ มันฉ่ำใจเย็นใจ พอเราอยากสบายก็สุขละ สุขใจ นี่เราจะได้รู้จักคำนี้ พอรู้จักแล้วเราจะได้ไป เล่าประสบการณ์ภายในให้ หมู่ญาติเพื่อนร่วมโลกของเราจะเป็นใครก็ตาม เช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหายเล่าให้เขาฟัง เวลาเขาถามมาบวชมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยได้อะไรบ้าง อย่างน้อยเราก็จะได้ เล่าให้เขาฟังได้ เพราะฉะนั้นการเดินธุดงค์ครั้งนี้ดงเพื่อขัดเกลา จิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ให้ผ่องใส ให้เป็นเนื้อนาบุญ ให้เป็นองค์หนึ่งของพระรัตนตรัยมีวัตถุประสงค์ ไม่ใช่เดินเพื่อสนุกสนานเพื่อเพลิน เพื่อเป็นประวัติของชีวิตหรือเพื่อความอดทนอย่างเดียวเท่านั้นไม่เอา แค่ ว่าได้เดินมาแล้วก็ได้ความอดทน อย่างเดียวไม่พอนะจ๊ะ เราต้องสิ่งที่หลวงพ่อต้องการคือให้รู้จักพระรัตนตรัยรู้จักความสุขเป็นอย่างไร ความสบายเป็นอย่างไร เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วพระรัตนตรัยท่านก็จะได้สอน ใจของเรา ให้รู้ว่า เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้ด้วยปลอดภัย คือภัยต่างๆเข้ามาไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นภัยอะไรก็ตาม และมีความสุขสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นช่วงเดินธุดงค์ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิบวันนี้ ขอให้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์จริงๆ เต็มที่เลย วันพรุ่งนี้เริ่มบวชอุปสมบทใช่ไหมจ๊ะ เริ่ม อุปสมบท วันนี้บรรพชาเป็นสามเณร ทางนู้นสามเณรหมดเลยนะ อ่าสามเณร ถ้าพรุ่งนี้ ใครได้เข้าถึงธรรมในคืนนี้พรุ่งนี้เป็นการบวชที่มีอานิสงส์มาก เหมือนอย่าง อุบาสก ขึ้นไปบนดอยปฏิบัติทางหลวงพ่ออยู่สี่คน เราจะบวชวันนี้มั้งรู้สึกจะบวชวันนี้ บัณฑิตคนหนึ่งชัยสิทธิ์คนหนึ่ง สมบัติ แล้วก็ขจรศักดิ์ ทั้งสี่เคยเป็นธรรมทายาทมาก่อน เมื่อจบภารกิจการศึกษาแล้ว มีกุศลศรัทธา อยากจะบวช อุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา ได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อบนดอยสุเทพ ก็ได้แนะนำเขาว่า เอออยู่บนดอยนี้สิบห้าวันนี้ขอให้ใช้เวลาเป็นประโยชน์นะ ทุกเวลาที่ การบวชจะมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่นั้นจะต้องเป็นพระทั้งข้างนอกข้างใน ข้างในต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ข้างนอกครองผ้ากาสาวพัสตร์บวชแบบยติจตุตกรรม เป็นพระทั้งข้างนอกเป็นพระทั้งข้างใน บุญกุศลที่จะได้นั้นเป็นอสงไขยอัปมาณังคือนับกันไม่ไหวทีเดียว ได้มากมายก่ายกองทีเดียวเป็นพระที่แท้จริงเป็นเนื้อนาบุญ สมกับคำว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ถึงจะได้ชื่อเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ในสุดทั้งสี่คนก็ตั้งใจปฏิบัติกันอย่างจริงจังทีเดียวหลวงพ่อเฝ้าสังเกตดู เอาจริงเอาจังแต่ว่าไม่เคร่งเครียดแค่เคร่งครัด พอสบายๆแต่ก็จริงจัง ได้ผลแห่งการปฏิบัติทั้งสี่ แต่ได้ ไม่เท่ากัน ได้ไม่เท่ากัน ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในก็มีสอง มีชัยสิทธิ์กับบัณฑิต เข้าใจว่าตอนนี้เป็นพระไปแล้วมั้ง ไหนอยู่ไหนมาอย่างเนี่ย อ่าอยู่ตรงนี้เอง เอาละนั่งตรงนั้น อ่า นี่เป็นเนื้อนาบุญ ฉายาว่าอะไรนะจ๊ะ หืม สิทธิวันโน สิทธิวันโนนะวระปัญโย วระปัญโย เลขสองอ่ะ หืม สันติปัญโย สัตติ ฉายาพิลึกเดียว สันติของท่านเลยจ้ะ สัมมาพโล สัมมาพโล สัตติปัญโย วระ ปัญโย สิทธิ วันโน สิทธิวันโน นี่ได้ผลแห่งการปฏิบัติเป็นพระทั้งข้างนอกข้างใน อีกสององค์หน่อยก็จะได้แล้วเนี่ยมีการแล้ว บวชในวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก บนท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ ศูนย์กลางกายสว่างด้วยแสงธรรม เพราะนั้นการบวชของท่านทั้งสี่นี่ เป็นมหากุศลอย่างยิ่ง เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่จะอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ หรือวันต่อๆไปก็ตามเถอะ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เป็นพิเศษ สำหรับสามเณรธรรมทายาท ให้ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติให้ดีทีเดียว โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันดี หลวงพ่อวัดปากน้ำยังเคยกล่าวไว้ท่านบอกว่าวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพาน ที่ มีพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน จะส่งผังสำเร็จ มาในเมืองในมาในเมืองมนุษย์ และเทวดา ถ้าหากใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ จะสมปรารถนา จะเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้นะจ๊ะ บนท้องฟ้าสว่างไสว จิตใจภายในของเราให้ขาวผ่องบริสุทธิ์ อย่าให้บาปอกุศลเข้ามา ย้อมจิตใจของเราให้เสียสีเลยนะจ๊ะ เอาละมาพร้อมๆกันแล้วให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมกัน ดับไฟ